ผมลองสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนี้คือเครื่องที่สั่งซื้อนะครับ อันนี้สายสัญญาณรับตัวรับสัญญาณนะครับ sensor bar นะครับ ก็เสียบตามรูนี้เลยนะครับตรงนี้คือ sensor bar ครับ ตรงนี้ตัวหม้อแปลง ส่วนตรงนี้คือสายสัญญาณ เอ วี แล้วก็ แฟลชไดรฟ์กับฮาร์ดดิสก์ที่เอามาลงเกมก็คือให้เสียบที่รูล่างด้านนี้นะครับ ผมเสียบให้ดูนะ อุปกรณ์ที่เสียบก็คือสินค้าที่จะนำส่งนะครับ ตัว sensor bar นะครับควรไว้บนทีวีนะ หรือมีจุดที่มันไกลหน่อยเพราะว่าจะได้รับสัญญาณได้กว้างขึ้นนะครับอ่ะตรงนี้นะ แต่อันนี้ผมเอามา test เฉยๆผมก็เลยวางไว้ตรงนี้นะเวลาคุณเล่นเดี๋ยววางตรงนี้นะ เพราะมันจะรับสัญญาณได้น้อย คือวงมันกว้าง ไอ้วงมันแคบทำให้จับสัญญาณยากนะครับ ควรจะวางไว้บนเหนือทีวีหรือใต้ทีวีก็ได้ครับ คือเอาให้ห่างๆยิ่งห่างยิ่งดีครับ อ่าโอเคนะ ผมเอียงหน่อยเพราะว่าผมอยู่ด้านขวา โอเคนะครับ ออกลืมไป อ่าตัว ตัวแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ผมเอามา test ให้ดูเฉยๆว่าสามารถเสียบเล่นผ่านแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ ไม่ได้ให้ไปนะครับอ่าโอเคนะ เสียบที่รูรูรูล่างที่ผมบอกที่นี้นะครับ โอเค แล้วก็เปิดเครื่องได้เลยครับ ส่วนตัวนี้คือนันชัก นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทคอนโทรลควบคุมนะครับ ก็ เกมบางเกมไม่ต้องใช้ก็ได้ครับตัวนี้ แต่บางเกมต้องใช้ เกมไหนที่มันเตือนว่าใช้ มันจะแจ้งตามรูปให้เห็นว่าให้เราเสียบนะครับ ถ้าเกมไหนมันไม่ต้องเสียบก็ไม่ต้องใช้ก็ได้ อ่า มันผมจะไม่เสียบก่อนนะ มันจะได้ไม่เกะกะ อันนี้ผมเปิดเครื่องแล้วนะครับ ตัวไฟรีโมทยังไม่ติดให้กดนะครับ กรณีถ้าเกิดซื้อจอยรีโมทสอง สาม สี่ หมายถึงเราจะต่อนะครับ ก็คือ เปิดฝาตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มแดงกับตัวตัวรีโมทของเขาตัวที่สองคุณก็เอาตัวหนึ่งเปิดทำงานก่อนนะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็กดปุ่มแดงทีหนึ่งค้างไว้นะครับ ไอ้ไม่ต้องค้างไว้ก็กดให้มันกระพริบครับ ไฟมันจะกระพริบ แล้วก็กดตัวปุ่มแดงตัวนี้ค้างไว้ พอค้างไว้แล้วปล่อย แล้วก็ค้างไว้อีกประมาณนี้ครับ ให้มันจูนกัน ถ้าจะจูนได้จอที่สองไฟจากตัวที่หนึ่งจะกลายเป็นจุดที่สองจุดที่สามจุดที่สี่นะครับ จอยที่หนึ่งไฟขึ้นแถวหนึ่ง เห็นไหมครับ อ่าเพราะงั้นสองสามสี่มันจะเรียงกันนะครับ อ่า อันนี้คือวิธีการจูนจอย เชื่อมต่อบลูทูธมันนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวนะครับโอเค ผมเลื่อนก่อน อ่าช่วงนี้ก็คือเป็นโปรแกรม Emulator พวก Family Game Boy Super แล้วก็ Mega Drive นะครับ หาลองมาเสียบใส่แฟลชไดรฟ์แล้วก็ เลือกที่ด้านหลังเล่นนะครับ ส่วนอันนี้เกมดินวีเกม Wiiware ของของเครื่องเครื่อง Wii เขาซึ่งความจุมันน้อยครับเอาไว้เล่น เล็กๆน้อยๆนะครับมันไม่ได้เกมใหญ่โตอะไรสามารถลงเครื่องได้ แต่บางเกมมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็ลงไว้แบบ ให้มันมีติดเครื่องเท่านั้นเองนะครับก็คือหลักๆไม่ไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่ เวลาเขาจะเล่นโหมดเกมของเขานะครับ ยู เอส บี Loader อันนี้นะครับ เสียบแฟลชไดรฟ์หรือฮาร์ดดิสก์ได้ก่อนแล้วก็กด แล้วก็ Start กด A เข้าไป ถ้าเสียบไม่ดีหรือลงเกมไม่ถูกต้องมันจะไม่เจอฮาร์ดดิสก์หรือเจอแฟลชไดรฟ์นะครับ แล้วก็เกมจะไม่ขึ้นแต่ถ้าเกิดทุกอย่างลงถูกต้องแล้วมันยังไม่เจออย่างนี้แสดงว่าอาจจะเป็นที่ฮาร์ดดิสก์หรือแฟลชไดรฟ์มีปัญหานะครับ อันนี้คือเกมที่ผมลงซึ่งมันมีทั้งเกม Cube เกม Wii นะครับผมจะลอง test เกม Wii ให้ดูนะครับอ่า อ่า Wario Land นะครับกด อ่าแล้วก็กดเริ่มมาที่ Start อ่านี่นะ อ่าพอดีตัว sensor bar มันอยู่ใกล้รีโมทผมมันเลยรับไม่ดีต้องอยู่ไกลอ่าก็กด continue ไว้ครับ จริงๆควรจะอยู่บนทีวีหรือไกลนะครับแต่ว่าผมขี้เกียจแกะสายครับต้องมานั่งพันใหม่ก็เลยไม่ได้แกะ มันก็เลยรับสัญญาณตัวที่เราจะชี้รีโมทไม่ค่อยดี แต่อย่างตัวเกมอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องชี้รีโมทก็ไม่มีปัญหาครับจะอยู่ตรงไหนก็ได้อ่ะอย่างเกมเนี้ยเขาไม่ต้องใช้นันชัก นะครับเพราะว่า กดได้เลย โอเคเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดู อ่ามันให้สร้าง save ผมไม่สร้าง ต้องต้องเสียเวลาดูเขาหน่อย อ่า คือใช้เวลานาน เอาเอาเอาประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าทางจะนาน เดี๋ยวผมลองเป็นแบบฮาร์ดดิสก์ให้ดูนะครับ เพราะอันนี้ไม่รู้เมื่อไหร่จะ จบ movie เขาโอเค อ่ะให้ดูว่าเสียบแฟลชไดรฟ์เข้าเกมได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมปิดก่อน ตัวรีโมทก็มีปุ่มให้ปิดได้นะครับโอเค อ่าคราวนี้ก็คือฮาร์ดดิสก์ผมลองฮาร์ดดิสก์ให้ดู อ่าฮาร์ดดิสก์นี้ให้ลองนะครับเนื่องจากทางคุณไม่ได้สั่งซื้อนะผมมาลอง test ให้ดูว่าอ่ามันสามารถเล่นผ่านฮาร์ดดิสก์ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวนะผมเสียบ โอเค แฟลชไดรฟ์ออกก่อนนะครับเหมือนเดิมนะครับเสียบรูล่างอย่าวางบนเครื่องนะครับ เอาวางไว้ด้านข้าง บนเครื่องมันร้อนจริงๆก็แล้วแต่นะครับคุณจะวางก็ได้ไม่วางก็ได้แล้วแต่คุณ ก็เปิดเครื่องนะครับ เรามา test ฮาร์ดดิสก์ กดรีโมทถึงทีนะครับให้มันกระพริบเวลาเครื่องมันเปิดแล้วไฟมันจะได้เชื่อมกันโอเค เหมือนเดิมครับ ยู เอส บี loader นะครับกดเข้าไป การขึ้นเกมอาจจะช้าหน่อยเพราะว่า เกมมันมีอยู่สองร้อยเกมเยอะกว่าแฟลชไดรฟ์ครับมันก็เลย run ช้า เดี๋ยวรอแป๊บนึง โอเคก็ก็ไม่ช้าเท่าไหร่นะโอเค อ่ะอันนี้ก็คือเกมจากฮาร์ดดิสก์นะอ่าโอเคนะงั้นเดี๋ยวผมลอง test เกม เอาแบบที่มันใช้นันชักได้ด้วยนะจะได้ เออ น่าจะเป็นเกมแบบประเภทต่อสู้ไหม เดี๋ยวผมขอแป๊บนึง อ่าต่อสู้มั้งน่าจะมีไม่ไม่แน่ใจ อ่าลองดูครับอ่า อ่า ผมลองดู อืมอันนี้ก็ไม่ต้องใช้กันชัก เออ อ๋อรู้ละ เพราะว่า ถ้ามันต้องการเสียบนันชักตัวนี้ด้วยเนี่ยตัวจะมีข้อความภาพแจ้งอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แจ้งโอเคเดี๋ยวผม ไหนๆเข้ามาแล้วลองเทสเกมให้ดูก็ได้ ว่าให้เห็นว่าเล่นผ่านฮาร์ดดิสก์ก็ เล่นได้ปกติ เอ่อโอเคครับอ่าใช้งานได้นะเดี๋ยวหาเกมที่มัน ลองนันชักได้ครับจะได้เห็นว่ามันใช้ได้จริง เดี๋ยวผมนึกก่อนน่า น่าจะเบนเทนมั้งเดี๋ยวนะมีเปล่าเบนเทน ไม่ใช่ เบนเทนอ่าโอเคเบนเทน ตามนี้นะเบนเทน เบนเทน อ่าโอเคครับมันแจ้งครับคำว่านันชักอ่าแล้วก็ใส่เลย จริงๆจะเสียบทิ้งไว้เลยก็ได้ครับถ้าไม่กลัวเกะกะไม่ใส่กดไปมันก็ไม่ติดครับอ่าโอเค อ่าผมลองโอ้ยเดี๋ยว มันจะโยกอ่า โอเค อ่าอ่าบังคับได้นะครับเดินได้ อ่ากดกระโดด ป้องกันอ่าเดินได้ เตะ อ่าโอเค
These drones are lightly armored, but they attack in swarms. You need to destroy them quickly.
อ่า
You are what you eat.
อ่าโอเค ใช้งานได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็คือทั้งรีโมททั้งนันชักไม่มีปัญหานะครับ อ่า โอเคนั่นผม อ่าไม่ แต่ที่บอกนะครับควรเอาเซนเซอร์บาร์ไว้หลังทีวีดีที่สุดครับใกล้ทีวีที่สุดครับอันนี้ใกล้ผมแล้วมัน รับสัญญาณรีโมทลำบาก เดี๋ยวผมลองเกม WiiWare ให้ดู
Let's party!
โอเคนะครับตัวเครื่องอุปกรณ์ทั้งหมดใช้งานได้นะครับ จากที่ test ให้เห็นแล้วก็คือทุกอย่างปกตินะครับเพราะงั้น หาแฟลชไดรฟ์หาฮาร์ดดิสก์มาเสียบเกมลงนะครับเพราะว่า จากที่ test ก็คือใช้งานได้ไม่มีปัญหานั้นก็ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับโอเคครับ